นี่คือสุดยอดคอนเสิร์ตศิลปินโฟล์กล้านนาอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่ใครหลายคนรอคอย
เก็บหัวใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทางที่โรยด้วยหยดน้ำตา
ส่วนอาหารครัวต้นไผ่หรือเซกาบาเบีย ร่วมกับแกรมมี่โกลด์เต็มใจเสนอสุดยอดคอนเสิร์ตแห่งปีวันที่ 26 พฤศจิกายน วันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ร่วมท้าลมหนาวด้วยบรรยากาศที่แสนโรแมนติกไปพร้อมๆกับศิลปินไม้เมือง
หากวันนี้ฉันต้องรักใครอีกครั้ง คนรวมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ย
วันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ชมคอนเสิร์ตหนาวลมห่มรักโดยศิลปินไม้เมือง ที่ขนเพลงรักมาทักทายแฟนคลับชาวอำเภอเซกา และใกล้เคียงให้หายหนาวแน่นอน ด่วนสำรองที่นั่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บัตรราคา 1,500 บาทต่อ 4 ท่าน รับอาหารเครื่องดื่ม 1 ชุดทันที งานนี้ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับ สอบถามและสำรองที่นั่งโทร 088 222 1077 หรือ Facebook Fanpage ส่วนอาหารครัวต้นไผ่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางเธอห่างกัน